Z T V.
ตอนนี้พามาอยู่ที่บูธของ บี เอ็ม นะครับ โอ้โห รถสวยๆ เยอะมากๆครับ มีอะไรที่เด็ดไฮไลท์นะครับ ไปฟังจากผู้บริหารก่อนเลยครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของ BMW ในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ครั้งนี้เรานำรถยนต์รุ่นใหม่มาเปิดตัวหลากหลายรุ่นด้วยกัน โดยมีไฮไลท์ก็คือ BMW X สาม ใหม่ ที่มาในรุ่น M Performance เป็นครั้งแรกกับ BMW X สาม เอ็ม ห้าสิบ xDrive เครื่องยนต์ หก สูบ Twin Power Turbo สามจุดศูนย์ ลิตร ส่งกำลังสูงสุด สามร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าครับยังมีอีกหนึ่งรุ่นย่อยนะครับในเครื่องยนต์ดีเซลกับ BMW X สาม ยี่สิบ ดี xDrive M Sport Pro เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าเลยครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนะครับก็มาพร้อมกับระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ BMW Iconic Glow มิติตัวถังที่ใหญ่มากขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้น พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ ที่มาอย่างครบครันกันเลยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีไฮไลท์สำหรับ BMW M มาพร้อมกันอีก สอง รุ่น ได้แก่ BMW M ห้า Generation ที่ เจ็ด ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี M Hybrid ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ วี แปด M Twin Power Turbo สี่จุดสี่ ลิตร ให้กำลังมากกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าเลยครับ และนอกจากนี้นะครับเราก็มี BMW M สี่ CS ใหม่ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ M Twin Power Turbo หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้าครับ ยังไม่หมดนะครับ เรายังมี BMW สามศูนย์ ดี M Sport เครื่องยนต์ดีเซลในรุ่นปรับโฉมใหม่ที่มาพร้อมกับพวงมาลัยหนังสไตล์ M แบบตัดขอบล่างและรุ่นอื่นๆ อีกมากมายครับ นอกจากนี้นะครับ BMW ทุกรุ่นมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอเทรดอินมูลค่าสูงสุด ห้าแสน บาท เมื่อนำรถคันเก่ายี่ห้อใดก็ได้มาเปลี่ยนเป็น BMW คันใหม่ ประกันภัยชั้น หนึ่ง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรืออัปเกรดบริการหลังการขายเป็นแพ็กเกจ บี เอส ไอ Ultimate สูงสุด หก ปี ไม่จำกัดระยะทางสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ร่วมแคมเปญครับ
โอ้โหเดินดูเนี่ยแต่ละคันเนี่ยสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ยังไงมาที่งานก็แวะมาที่บูธของ BMW ด้วยครับ